สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซียนความรู้ by ครูปิ่นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ครูปิ่น นางสาวปันทิตานาริเก เป็นติวเตอร์ประจำให้กับบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ลำลูกกาคลองสองค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูปิ่นจะมาสอนเทคนิคการทำข้อสอบเรื่อง Sound วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ episode หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ nouns นะคะ nouns ในที่นี้นะคะ ก็แปลว่าคำนามนั่นเอง คำนามมาเรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ Which of the following is correct about the picture นะคะ เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้นะคะ มันถูกต้องเกี่ยวกับ picture picture ก็คือรูปภาพนะคะ มันถูกต้อง อ่ะ เรามาดู choice ข้อที่หนึ่งนะคะ Two boys sit on the bench bench ในที่นี้นะคะ แปลว่าม้านั่งยาว เนาะ เราจะเห็นว่าจากโจทย์ทุกข้อนะคะ มันมีแต่คำว่า two boys sit on the bench หรือไม่บางที boys ก็เติม s ถูกไหมคะ เติม es เติม ies นั่นเอง แสดงว่าเขากำลังออกข้อสอบเรื่องการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ไปเป็นคำนามพหูพจน์นั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าคำนามเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกของคนสัตว์สิ่งของถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น a man ผู้ชายหนึ่งคน a cat สัตว์แมวหนึ่งตัว a book หนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำนามจึงแบ่งออกเป็นคำนามเอกพจน์ singular noun แล้วก็คำนามพหูพจน์ plural noun นั่นเอง คำนามเอกพจน์ singular noun นะคะ ก็คือคำที่ใช้เรียกสิ่งหนึ่งสิ่ง เช่นอะไรบ้าง a man เนี่ยไง a man ผู้ชายหนึ่งคน a cat แมวหนึ่งตัว a book หนังสือหนึ่งเล่มนั่นเอง ส่วนพหูพจน์นะคะ คำนามพหูพจน์ plural noun เนี่ยใช้เรียกคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งสิ่ง ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายหลายคน แมวหลายตัว หนังสือหลายเล่มเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมาดูการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ ไปเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ซึ่งก็จะมีสี่รูปแบบด้วยกันนะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือเติม s ได้เลย หลังคำนามทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น a cat แมวหนึ่งตัวนะคะ เราอยากทำให้มีแมวหลายตัว ตัด a ออกนะคะ เติม cat เติม s กลายเป็นแมวหลายตัวทันที อย่างที่สองนะคะ เติม es นะคะ หลังคำนามที่ลงท้ายด้วย x S S S O C H S H นะคะ และ Z คือตัว Z นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น a tomato a tomato แปลว่ามะเขือเทศหนึ่งลูก ถ้าอยากจะทำให้เป็นมะเขือเทศหลายลูก ก็ตัด a ออก เห็นไหมคะว่า tomato มันลงท้ายด้วยตัว o ซึ่งมันเข้ากับตัวอย่างที่สองที่เขาบอกว่าจะเติม es ก็ต่อเมื่อลงท้ายด้วย o ด้วยใช่ไหม จึงเติม es เป็น tomatoes นั่นเอง ต่อมานะคะแบบที่สามนั่นก็คือการเปลี่ยนคำที่ลงท้ายด้วย y เป็น i แล้วเติม es นะคะ ยกตัวอย่างเช่น a fly a fly แปลว่าอะไรเอ่ย แมลงวันนั่นเองนะคะ เราก็ตัด a ออก เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เป็น flies แปลว่าแมลงวันบินหลายตัวนั่นเองนะคะ ยกเว้นแต่ว่าหน้า y เป็นสระ เราไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ เติม s ได้เลยนะจ๊ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า a boy a boy นะคะ แปลว่าเด็กผู้ชายหนึ่งคนค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นนะคะว่าหน้า y มันเป็นสระเนาะ o เป็นสระ ดังนั้นเราจึงไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ เราใส่ s ได้เลยเป็น boys นะคะ ในส่วนแบบที่สี่นะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนรูปไปเลย เปลี่ยนจากเดิมไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น a man แปลว่าผู้ชายหนึ่งคนค่ะ ถ้าเราอยากให้เป็นผู้ชายหลายคน เปลี่ยนจาก man เป็น men จำไว้นะคะ man เป็น men นะคะ นี่ก็คือแปลว่าผู้ชายหลายคนนั่นเอง ย้อนกลับมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ดังนั้นค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจด้านหลังเลย sit on the bench ไม่ต้องสนใจเพราะว่ามันเหมือนกันทุกข้อเลยใช่ไหม นี่เหมือนกันทุกข้อ เราจึงมาพิจารณาคำว่า two boy กันดีกว่า เราเรียนกันไปแล้วค่ะ boy หน้า y เป็นสระนะคะ เขียนไม่เห็นอีก หน้า y เป็นสระ จึงไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ เราเติม s หลัง y ได้เลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ สาม นั่นเองค่ะ Two boys sit on the bench นะคะ เด็กผู้ชายสองคนนั่งอยู่บนม้านั่งยาวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นข้อที่สองนะคะ เรามาดูโจทย์ค่ะ Those are blank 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 นะคะ Those are เนี่ยแปลว่าเหล่านั้น คือ ถ้าเหล่านั้นคือเนี่ยแสดงว่ามีหนึ่งสิ่งหรือมากกว่าหนึ่งสิ่งคะ ตอบ มากกว่าหนึ่งสิ่งนะคะ อ้าว ดังนั้นค่ะ ถ้ามากกว่าหนึ่งสิ่งจะต้องเติม s es หรือไม่ก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es หรือไม่ก็เปลี่ยนรูปแบบสี่รูปแบบนั้นถูกไหมคะ ที่เราบอกกันครั้งที่แล้วที่ผ่านมาข้อที่แล้วนะคะอ่ะเรามาดูข้อแรกค่ะ A buffalo มี a อยู่ข้างหน้า แปลว่า ควายหนึ่งตัว ต่อมาค่ะ geese geese ในที่นี้มาจากคำว่า a goose แปลว่าห่านหนึ่งตัวนะคะ แต่มันเปลี่ยนรูปค่ะ geese จึงแปลว่าห่านหลายตัวนั่นเอง ต่อมาค่ะ เราอย่าเพิ่งตอบ เผื่อมีข้ออื่นที่ถูกกว่า An ant an ant แปลว่า มดหนึ่งตัวนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ child ไม่มีคำว่า child เติม s ค่ะ ปกติแล้วนะคะ child แปลว่าเด็กหนึ่งคนค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนเด็กหนึ่งคนให้เป็นเด็กหลายคน เขาจะเปลี่ยนรูปเป็น children นะคะ จึงจะแปลว่าเด็กหลายคนนะจ๊ะ ดังนั้นข้อนี้รู้แล้วหรือยังคะว่าตอบข้อไหน ตอบข้อที่สองนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันมีคำพหูพจน์คำนามพหูพจน์อยู่ข้อเดียวนั่นก็คือ geese ที่แปลว่าห่านหลายตัวนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงตอบว่า those are geese เหล่านั้นคือห่านหลายตัวค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามมาดูโจทย์ค่ะ Is this blank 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 นะคะ เขาถามว่า is this นะคะ มาจากคำว่า this is ที่เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ แปลว่า นี้คือนะคะ นี่เป็นประโยคบอกเล่าเนาะ แต่พอเป็น is this จึงแปลว่า นี้คือ จุดจุดจุด ใช่ไหม อ่า เป็นประโยคคำถาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ this is หรือ is this นะคะ ต้องใช้กับของที่มีหนึ่งสิ่ง คนหนึ่งคน สัตว์หนึ่งตัวนะคะ ก็คือใช้กับคำนามเอกพจน์เนาะ ไม่ต้องเติม s เติม es เปลี่ยนรูปอะไรทั้งนั้นจ้า มาดู choice ข้อที่หนึ่งค่ะ cats เติม s เราบอกกันแล้วว่าถ้าเติม s แสดงว่ามีแมวหลายตัว แมวหลายตัวใช้กับข้อนี้ไม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะ a man a man เติม a อยู่ข้างหน้า man ถูกต้องค่ะ แปลว่าผู้ชายหนึ่งคน แต่เราอย่าเพิ่งตอบไปนะคะ เผื่อมีข้อที่ถูกกว่านี้นะ อ้าว ข้อที่สามค่ะ a woman a woman ไม่เติม a ค่ะ ถ้าสมมติเราจะเติม a จะต้องเป็น a woman นะคะ แปลว่าผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ข้อนี้จึงไม่มีนะคะ ตัว e ไม่มีนะ ต้องเปลี่ยนเป็น a นะจ๊ะ ถ้าเป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ต่อมา dishes นะคะ ก็คือจานหลายใบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีอยู่ข้อเดียวค่ะ ที่ตอบถูกเป็นคำนามเอกพจน์ นั่นก็คือข้อสองนั่นเองค่ะ A man เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะจึงแปลว่า is this a man แปลว่านี้คือผู้ชายใช่ไหมค่ะ ข้อต่อไปค่ะ which sentence is correct นะคะ เหมือนเดิม เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะคะ correct แปลว่าถูกต้องนะคะ เรามาถามหาข้อที่ถูกต้องกัน ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า he buys a kilo of sugar นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่มีคำพวกนี้ขึ้นมา a kilo of sugar a cup of coffee อย่างนี้นะคะ แสดงว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องคำนามนับได้ และคำนามนับไม่ได้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ countable noun กับ uncountable noun ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ คำนามนับได้กับคำนามนับไม่ได้ต่างกันยังไง คำนามนับได้นะคะ countable noun นั่นก็คือสามารถนับได้ว่ามันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวสิ่ง แปด เก้า อย่าง หนึ่งร้อย ล้านอย่าง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่น a cat แมวเรานับได้ว่ามันเป็นหนึ่งตัว หรือ uh, two cats แมวสองตัว ten cats นะคะ แมวสิบตัวอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นคนนะคะ a girl เด็กผู้หญิงก็นับได้เหมือนกัน คนหนึ่งคน คนสองคน คนสามคนใช่ไหมคะ an orange นะคะ ส้มนับได้ว่ามีกี่ผลถูกไหมอ่ะ แต่พอมาเป็น uncountable noun นะคะ uncountable noun เนี่ยคือคำนามนับไม่ได้ หมายความว่าเราไม่สามารถนับแจกแจงมันได้ค่ะ ว่ามันมีหนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง เช่น คำนี้เลย Milk ที่แปลว่า นมนะคะ น้ำนมอะค่ะ นมที่แบบเป็นกล่องที่เราดื่มกันทุกวันนี้นะคะ คือของฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่สามารถอานมเนี่ยเขาจะไม่นับหยดอะค่ะ นมเขาหมายถึงน้ำนมที่เทออกมาที่เราดื่ม มันไม่สามารถนับได้ว่านมหนึ่งหยด นมสองหยด นมสามหยดใช่ไหมคะ เราจะนับเป็นแก้วนั่นเองหรือนับเป็นขวดนะคะ เราถ้าเราจะทำให้นมเนี่ยมันเป็นคำนามที่นับได้เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนคำค่ะ เราจะต้องใช้คำว่า a bottle of milk นะคะ นมหนึ่งขวด นม milk ถึงจะกลายเป็น countable noun นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเป็น milk ธรรมดามันจะเป็นคำนามนับไม่ได้ทันที ต่อมาค่ะ coffee เราจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นของเหลวหมดเลยนะ coffee คือกาแฟค่ะ ก็เป็น uncountable noun เหมือนกันรับนับกาแฟหนึ่งหยดสองหยดสามหยดไม่ได้นะคะ จะต้องเปลี่ยนเป็น a cup of coffee นะคะ กาแฟหนึ่งแก้ว กาแฟหนึ่งแก้ว จึงจะเป็น countable noun นะคะ sugar น้ำตาล อย่างที่บอกไปค่ะ น้ำตาลเนี่ยต่างเขาเรียกว่า sugar เนี่ยหมายถึงน้ำตาลที่เป็นเกล็ดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรามีน้ำตาลเนี่ย เราไม่สามารถบอกวันนี้ฉันใส่น้ำตาลหนึ่งเกล็ดได้ไหม ไม่ได้ เราอาจจะแบบ เออฉันต้องการน้ำตาลหนึ่งถุง น้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะ ก็เลยอาจจะใช้เป็น a kilo of sugar น้ำตาลหนึ่งกิโลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราย้อนกลับมาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอก he buys a kilo of sugar เขาซื้อน้ำตาลหนึ่งกิโล ใช้ได้ไหมคะ ก็ใช้ได้ค่ะ แต่เราลองมาดูข้ออื่นต่อนะคะ ต่อมาค่ะ she drinks a milk บอกแล้วค่ะว่า milk เป็น uncountable noun มันนับหยดไม่ได้ การที่เราใส่ a ลงไปเนี่ย จึงไม่ถูกต้องค่ะ มันไม่ได้แปลว่านมหนึ่งขวดหรือนมหนึ่งอะไรนะคะ มันผิดหลักเนาะ ดังนั้นเราจึงใช้ a milk ไม่ได้ อาจจะเป็น she drinks milk ไปเลยนะคะเป็นต้นเนาะ แต่ถ้าจะบอกว่าเขาดื่มนมหนึ่งแก้วก็อาจจะเป็น she drinks a cup of milk นมหนึ่งแก้วไปเลยเนาะ ต่อมาค่ะข้อสาม I like coffees นะคะ แค่นี้ก็ไม่ถูกหลายอย่างแล้วนะ I ไม่ใส่ s เนาะ ไม่เติม s ค่ะ ส่วน coffee เติม s ไม่ได้เหมือนกัน coffee เป็น uncountable noun ไม่สามารถเติม s เติม a เติม an อะไรเพื่อบอกว่ามันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เลย ยกเว้นแต่เราจะใช้ a cup of coffee นะคะ หรือเป็น two cup of coffee นะคะ three cups of coffee ดื่มกาแฟ สาม แก้วไปเลยอย่างนี้ได้นะคะ อ้าว แล้วมาค่ะ ข้อ สี่ I eat rice rice ในที่นี้แปลว่า ข้าว เหมือนเดิมค่ะ ข้าวเป็น uncountable noun นับไม่ได้ เราไม่สามารถว่าวันนี้ฉันกินข้าวหนึ่งเม็ดไหมอ่ะ ไม่ได้นะ เราจะบอกว่าวันนี้เรากินข้าวหนึ่งจานนะคะ เรากินข้าวสองจานสามจานนะคะ ดังนั้นเนี่ย ข้อนี้ข้อไหนถูกคะ ให้สามวิในการดูคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ He buys a kilo of sugar นะคะ เขาซื้อน้ำตาลหนึ่งกิโลจะเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ เรามาถึงข้อที่ห้ากันแล้วนะคะ เรามาดูโจทย์พร้อมกันค่ะ Which is not true ข้อใดต่อไปนี้ ไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่จริงก็ได้นะ ข้อที่หนึ่งค่ะ I would like two orange please อันนี้เรามาดูเรื่องคำนามนับได้กับนับไม่ได้เนาะ two orange ใช้ได้เนาะว่าว่า orange เป็น countable noun ก็คือเป็นนามนับได้สามารถเติม s หรือ es ได้ค่ะ ข้อนี้ถูกต้องแล้ว เขาถามหาข้อไม่ถูกต้องนะ อย่าไปตอบข้อที่ถูกล่ะ ต่อมาค่ะ She needs a cup of coffee ได้ไหม a cup of coffee กาแฟหนึ่งแก้ว ได้ค่ะ ถูกต้องนะคะ ใช้คำว่า a cup of coffee ได้นะ ไม่เป็น coffee a coffee อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อสามค่ะ We drink a water ได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ครูปิ่นบอกว่า water มันเติม a ได้ไหมคะ ไม่ได้นะ อาจจะเป็น we สิ่งที่ถูกต้องต้องเป็น we drink water นะคะ หรือเป็น a cup of water ไปอย่างนี้ก็ได้นะ กินน้ำหนึ่งแก้ว กินน้ำหนึ่งขวด a bottle of water อย่างนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น we drink a water ไม่ได้นะ อ้าว ทีนี้เจอข้อที่ผิดแล้ว แต่ขอมาดูข้อที่สี่นิดนึง He ate two slices of cake นะคะ เค้กเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็น uncountable noun เหมือนกัน เพราะว่าเค้กเนี่ยอาจจะต้องใส่เป็นเค้กหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะคะ หรือเป็นปอนด์นะคะอ่าปอนด์อย่างนี้ไปเลยนะคะเค้ก เพราะฉะนั้นเนี่ย two slices of cake แปลว่าเค้กสองชิ้น แบบนี้นะคะก็สามารถใช้ได้นะ ก็จึงถูกค่ะ ดังนั้นเนี่ยข้อที่ไม่ถูกคือข้อไหนคะ ให้สามวิตอบในใจ หนึ่ง สอง สาม ตอบข้อที่ สาม นั่นเองค่ะ we drink a water นะคะ เป็นข้อที่ผิดนะจ๊ะ เทคนิคการทำข้อสอบในวันนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนจากบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะ และก็ยังมีเทคนิคการทำข้อสอบเพิ่มคะแนนดีๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายหลายเทคนิคนะคะ รอติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับใครนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปอื่นๆ ฝากกดไลค์เพจบ้านครูปู้ ซอยพิเศษลำลูกกาคลองสอง และ YouTube Channel บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ และครูปิ่นจะมาอัดคลิปการสอนให้ชมในทุกวันนะคะ